เอากดได้เหรอกดได้ไงอะ
ไม่ได้เว้ยโกโก้ไม่ได้
ซิลเวอร์กดกับลูกี้ได้อะถ้าบอลก็น่าจะต้องกดกับกูได้
ไม่เชื่อ
อืม พูดเล่นอะไร skin ออกเทน skin อะไร ในมุม อยากได้
ใช่ครับ
ก็ที่กาก
ซื้อมาตั้งแต่2023อ่ะ
ดูออกเทนกู
มึงจะบอกว่ามึงจะโชว์ skin พาร์ทไอโอลิมปัสอันนั้นอ่ะ
ดูด้วยครับน้องพอดีพี่มี skin ทอง3-4 skin เนี่ยออกเทน
รหัสเก่ากูก็มีออกเทน skin ทอง5 skin
อืม
เล่น support สักคนนี้เราจะได้ซื้อบัตรเหรอ
เฉยๆนะ
มีคอน 4K ด้วยออกเทนกูอะรหัสก่อนนะ
มีอะไรนะ
คอน 4K ครับ
คอน 4K คอนคมชัดเหรอ <laughs> ขำดาร์กว่าขำดาร์ก
เล่น support สักคนนี้
จุด support สักคนนี้
มันต้องใช้โรยอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เออแม่มันค้าไม่ได้นะเว้ย
แต่เกิร์มีชื่อ
อืมสเกิร์มีชื่อสองคนแล้ว
ให้หมดเลยถ้าให้แล้วกูก็สเกิร์มีชื่อ3คนน่ะ
เอาอะไรไปรอดวะ
คือถ้ามันมี support มาค้าไม่ได้เหรอ
อืม
ถูก
ใช่เหรอ
เออมึงเล่นมากันไม่รู้เนี่ย
ใช่ก็เป็นโรกากสุดแล้วดิ
อืม กลัวว่ายุคมึงอะกลัวว่ายุคมึงมันเป็น
มีต้อง5 โลไอสัตว์กดได้แค่3ตัวเกมทำมาควายวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม เกมทำควายนะ
ว่าเขาลืมคิดอ่ะ
กูแบบ เอา
ก็เอาหัวมากูเอาหัวมาให้กูเร็ว
มาชุบมึง
<laughs>
กูก็ทำการเลือกลงเอง
ก็ไม่สนโกโก้ทำการเลือกดงเอง กูก็อย่าพากูโดดช้าได้ไหม
ไอ้จูดทำการแยกออกจากโกโก้ไอ้เหี้ย ทำแบบนี้ก็เหมือนกับการไม่เคารพในตัวบุญโชคกิจการหรือเปล่า
เดี๋ยวกูไม่ได้ปืน
โอ้1 ล้านครัวเรือน
มึงเห็นไหมว่า1 ล้านครัวเรือนอะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูตกมาไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแม่ง ประเทศขนาดย่อมอ่ะ แล้วกูไม่ทัน
เฮ้ยถ้าเราโหดจริงเราต้องเก็บหมดนะ
อืม เออแม่งทำการยิงกันแบบวุ่นวายก่ายกองมาก
เอากูดาวแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่ตั้ง3คน
ถูกต้อง
สัตว์
เล่นเป็นทีม
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
มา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 ลงมาลงมา
มันจะถือมันจะทับกูแล้วคอติกอะ
เจ็บมากเจ็บมากโก้
สเกอร์ไมเชอร์สเกอร์ไมเชอร์
น็อก
สวยสวยสวย
อ้าวชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
อีกตัวเอ้ยปิดประตูดิปิดประตูดิ
ชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยเพื่อนกูโดนกูโดนกูโดน
เอา
ฮอริซันฮอริซั Horizon
เกิดทำอะไรขึ้นวะ
โคตร low Horizon โคตร low โคตร low โคตร low Horizon อย่าง low Horizon อย่าง low
ไม่มีกระสุนโว้ย
ไอ้เชี่ยประทามาอีก ไอ้ดิ้งแตกไปดิแตกกูก่อนแตกกูก่อน
ไอตัวบาทำนักน้องละ บาทเท้าเนาะ
หุ่นยนต์ก็มีเลือดเหรอ
น็อกสองอะโลบ้าก็น็อกอะ
หุ่นยนต์ต้องใช้ med kit ด้วยเหรอ
กูแม่งของจริงกูแม่งของแท้
ทำไมหุ่นยนต์ต้องใช้ med kit อ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะโก้มันมาแล้วเพื่อน
รอเลย
ขอกระสุน
กูได้ยิน
ไหว
หน่อยดิ
เสียงจากพระรามสาม
อยู่ข้างหน้านี่
ข้างบนข้างบนไปป่ะไปป่ะไปป่ะ
ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
วันนี้วันนี้
เรามาพร้อมกันนะไปพร้อมกันไปพร้อมกัน อืม มาแล้วมาแล้ว
พอแตก ดาว
มีอีกมี
โอ้เก็บหมดเลย
ข้างล่างข้างล่าง หน้ากูนี่หน้ากูนี่กูได้ยินเสียง
นี่ไงฝั่งซ้ายนี่
ไหนอะ
ไม่ฝั่งนี้ก็มีเว้ยแต่ไม่รู้ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่มันต้องมีเพื่อนนะไอ้สัสเพื่อนมันไปไหนวะ
ใช่เพื่อนมาอยู่ข้างล่างฝั่งนี้นะเว้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะแต่ว่า
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะเปิดประตูอยู่ข้างล่างมึงได้ยินเสียงวะ
ไปดิ
ไปลิงมา สยุทธหมุนโชคกิจการ
ตาย
ก็ไม่ kill leader
ไอ้เหรอกูก็เป็น
คิว
guild leader เหรอ
โอ้เป็นคิวลีเดอร์ สมแล้ว แม่งกูมีที่ชาร์จก่อน 20 วันนะแบ่งไปดี
ท่านผู้นำ ไม้กูไม้กู
วางอยู่ตรงทางเดิน
ไหนวะ ควยสัตว์ชิวเล็กเจ็ดแม่โคตรหลอกกูเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันชิวไหม
มันฮิวเล็ก ไม่เอาชิวเล็กเว้ย
กูถามว่ามันคือชิวไหม
กูเอาแค่ชิวใหญ่ airdrop airdrop
ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวอะ
ไปเลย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 
RE45
ไอ้เหี้ยทองอะ
กูไปละไอ้เหี้ย
มาอีกมาอีก มาอีกมาอีก
มันมีคนไงไอ้สัตว์
เอา
แม่งกูโดนสองคนลุม
ทำไมเขาพูด
ช่วยทีได้ไหม
น็อกไปแล้ว
มัน finisher กู
เฮ้ยเราหนีทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
เพื่อนร่วมทีม
เอาเราทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
อ้าวตายเรียบร้อย
กูบอกแล้วกูโดน finisher
กูเป็น kill leader เรียบร้อย โลโก้เดินปิดประตูอัดหน้ากูทำไมนี่
ไปดิหนีดิ
เอามีกี่คนลิงมันมีกี่คน
เอ้า ครบ3 คนนะมึงอย่าไปไอ้เหี้ย
โอ้ยลิงไม่ตามกูมาวะ
กูก็ไม่รู้ว่ามึงไปถึงขนาดนั้นแล้วกูกำลังเดินไปเหมือนกัน
ชุบได้อยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยมีคนมีคน
ไอ้เหี้ยมีคนเหรอ
ตรงนี้ก็มีคนอีก
กี่คนกี่คนก็
สามสาม
กูโดน 2 คนลุมอ่ะไม่งชนะไปแล้ว
ครบอีกแล้ว มันมาอยู่ครบครันกันจังอะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
นี่ไปไหนอะไปไม่รู้ไปไหนได้อะ
Must go faster.
จุบลิงนี้
ชุบไงก็
ไม่มีที่อ่ะโก้
ช่วยด้วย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 
ช่วยยังไงอะ
ก็มีอันตีวะถ้าลิงหนีอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยโดนแอสสปอตอีกไอ้สัตว์กูถามจริง
เอ้าไปนู่นแล้วอ่ะ
ไปหาที่ชาร์จให้ไอ้ลิงนี่แหละไม่เป็นไรเลยกู
เออจะตายแล้ว
อยู่ที่ครับอยู่ไกลมากเลยตรงนี้ไม่มีเลย ชิลลีเดอร์มึงยัง3ตัวเหรอแสดงว่าไม่มีใคร นั่นเหรอวะ
ไม่มีใครโหดเท่ากับกูแล้วในเซิร์ฟเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่มีใครโหกับมึงแล้วในเซิร์ฟนี้ตอนนี้นะ
อ้าวก็มันเป็นตัวบ่งบอกไม่ใช่เหรอ
ทั้งเซิร์ฟมีอยู่แมตช์นี้แมตช์เดียวแบบเอพิกเล่นอยู่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียว
<laughs> เล่นอยู่ห้องเดียว
เล่นอยู่ห้องเดียว33คนนะปิดดีกว่าเกมกูว่า จุดโชว์สเต็ปแบบ วิ่งแบบหลักหนึ่งของโลกได้ไหม
เออมีคนยิงหลังมีคนยิงหลัง
ได้ได้ได้
ระหว่างนี้มันแบบวิ่งเล่นท่าอยู่โกโก้กำลังโดนสะกิดตูด
สู้ๆว่ะโกโก้
ทำไมวิ่งไวจังวะ
ถ้าตัวจูดวิ่งช้าก็อย่าสร้างตัวละครขึ้นมาเลย
<laughs> อยากกดมาเล่น อยากกดมาเล่นเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะทั้งนั้น หามีประโยชน์ไหม
มึงว่าจะมีคนปะวะ
ว่าน่าจะมีชยุทธบุญโชคกิจการอยู่สู้ได้ไหม ชุดหรือป้ายรถเมล์ ชุดทำไมมึง control ตัวกลางอากาศไม่ได้วะนี่
ไอ้ตัวนี้มัน control ได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
เหรอวะ กูทำได้อะ
มึงเก่งได้ใครวะ
ชยุทธบุญโชคกิจการ
สุดยอดสุดยอด
เสียงคนอย่างชัดเจน
เฮ้ยมีคนยิง
ไหวจุด บอกเขายิงด้วย
เตรียมตัวชุบ2ใบเหรอ3ใบ
โอ้
<laughs> เอ้ยเกิดใหม่ดีกว่า
โอลี่วัน โอ้เพื่อนกูมีแต่ยาเล็กไอ้เหี้ยชิบหาย เฮ้ยกี่ตี้นี่ เอา
วิ่งมานี้วิ่งมานี้วิ่งมานี้
เฮ้ยกูจับปืนไม่ได้อะ
มาแล้วจุด
วิ่งมาวิ่งมาตรงนี้
รู้มันขึ้นไปข้างบนสองตัวมึงเห็นปะ
เห็นแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบยังไงวะโก้
โอ้ชุบไปเหรอ
มันยิงฟรี
ไปละ
จริงแล้วอ่ะ ไม่เดี๋ยวไปค้าเอาก็ได้ ดูมันเก็บที่ชุบได้ปะ ข้างหลังอ่ะ
ไม่น่าจะได้วะ
มาเอาจุดหมายถึงว่าแบบไอ้ ที่ชุบติดตัวเรียกมา
คนหนึ่ง
ตามหามึงนะ ที่ต้องการ stealth แบบ Assassin's Creed หน่อย มันก็ต้องเข้าวงเว้ยเอา ทำการยิงบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะตามมาสิ
โรคจิตวะ
ไม่ได้กะเอา damage ด้วยกูไม่เห็นแบบ damage เฮียอะไรเลย ฉันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะตามมาที
ขึ้นเขียวไปเลยขึ้นเขียวไปตรงนั้นมีที่ยกไหม
ไม่ได้ ต้องเดินไป กูว่า
ทำไมวิ่งช้าจังอะ
กูคิดว่ามึงเน็ตหลุด
ไม่เหมือนกูได้ยินเสียงคนเนี่ย กูเลยจะเงียบไว้ก่อน
กูคิดว่ามึงเน็ตหลุดไง จุ๊บมึงไม่ได้หยิบที่ชุบติดตัวมาถูกไหม แต่มึงมีอยู่แล้ว Let's go over there.
เฮ้ย
อ้าว
ชุบนอกวงเลยชุบนอกวงเลย วงนี้เบา
วงสองใช่อยู่ แต่มึงแบบไม่ค่อยมีของปั๊มแต่ต้องชุมตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเพราะตรงอื่นมันเสี่ยงเกิน
กูมี skill ฮิวเลือดอยู่ ตอนนี้คือแบบคนรอบๆนี้แบบ เห็นเหยื่อ
รู้แล้วกูจะปั๊มค้อนจากตรงไหนอะพวกมันบอกอะ
รู้แล้วว่าฉันจะเอาค้อนจากใครดีนะ จากผู้นี้ยังไงล่ะอีอี ยิ้มเลยอ่ะมันยิ้มเลยตอนนี้
เข้าวงมาเข้าวงมา
ตาม
ไปอยู่บ้านนู้นไป โอ้ยเหี้ยไม่ต้องไปอยู่บ้านนู้นละ
โอเคไปเลย
กูว่าแล้วมันต้องมีคนที่แบบเห็นเหยื่ออะไรเห็นเหยื่อ
แต่ว่า พอแตกหนึ่งเข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือดโอ้กูโดนไอ้เหี้ยนี่
แมนแม็กกี้เหรอ
เออกูโดนแม่เมื่อกี้ กูเพิ่งเข้าวงมาเมื่อกี้ กูเพิ่งลงจากเครื่อง
ไหนวะ
โอ
เป็นไปตามการคำนวณเลย
้ กูว่าแล้วแม่งชุบแม่งต้องมีคนเล็งเห็น
แล้วกูเพิ่งลงจากเครื่องยังไม่ทันทำอะไรเลย
ถึงเหยื่อ เล็งเห็นถึงเหยื่ออันโอชะ
ลงมาจากเครื่องปุ๊บตายปั๊บไอ้เหี้ย เจ๊งว่ะ เหี้ย
635
กูบวก40อ่ะ กู assist 3อ่ะที่มึงยิงไปอะกูคือกูยิงเอาจริงกูยิงแบบขาดนัดเดียวหมดเลยนะ3ตัว
ไอสัตว์กู assist 5ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูอยู่แต่บนอยู่แต่ในกล่องไงไอ้เหี้ยกูลงมาดิดูมึงชุบกูลงมา
<laughs> กดเลยกดเลยกดเลย
ชุบลงมาปั๊มค้อนชาวบ้านแล้วอ่ะ
เอ้าเป็นประโยชน์ด้วย
กดเลย
เย็นดิโก้ ทำอย่างอื่นบ้างดีทำไมมันกดเลยกดเลยอย่างเดียว
เอ้าเดี๋ยวที่ กดเร็วเท่าไหร่ก็ Predator เลยมั้งอ่ะ จุ๊บมึงเล่นออกทีนเหรอ
เออ
กูจะเล่น support บอกกูอยากไปเล่นคริปโตอ่ะ
เล่น support ทักคนดี
ไม่ถ้าโก้ไม่เล่นเดี๋ยวกูเล่นเอง
เล่น support ทักคนดี
กูได้ซ้ำแล้วก็ได้มึงอยากเล่นตัวอะไรก็เล่นกันเลย
กูอยากเล่นโดรนอ่ะเอ้ยแต่ว่าเล่นโดรนนะแม่ง
แล้วกูก็ไม่เล่นโลบ้ามีค้อนแล้วเหรอ
ก็ไม่โลบ้าเหรอ
ไม่เล่น Loba แล้วเลิกแล้ว
<laughs> ทำไมวะ
เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเกมเนี้ยเราหาปืนง่ายกว่าเลือกซื้อปืน
ไม่เดี๋ยวกู
แล้วก็แลกข้อแลกมีดโลบ้าทำไมวะงั้น
ของ อืม
กูแลกไอ้จิมบอตามมานี่กูไม่เคยอยู่อันดับเกิน15
อืมลางดีแต่เริ่มเลย
เตรียมตัวได้เลย มึงเตรียมตัวเสียแรงในเกมนี้เลยเว้ย
<laughs> แต่เมื่อกี้เราได้ที่เท่าไหร่อ่ะเราได้ที่สองแล้วนะจิบัตตา
ไหวชิวไหวชิว โก้กดจีบตาได้ที่สอง
โอ้โห
ว่าแต่โดนมาเล่นยังไงวะไอ้เหี้ย
กดคิว
กดคิวค้าง
ชิบหาย ชิวค้างเหรอ
คิวค้างมันจะเข้าโดนเลยเว้ยเวลามึงปล่อยโดนอ่ะแต่มึงต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งกดโดนอีกรอบ
มีคนมีคนมีคนจิบัตตา
อ๋อแล้วถ้าแบบไม่ค้างก็คือปล่อยออกไปสิ
ใช่
จิบัตตาพี่จิบัตตา
กูทำการโดนดาวกระจายฝักตัว
ปืนปืน
เจ็บเจ็บเจ็บกูตอนเจ็บ
เปิดประตู
โก้นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวโก้นัดเดียว
ไอ้เหี้ยกูโดนหมัดกูมันโดนหมัดต่อยตาย
โก้นัดเดียวโก้นัดเดียว
ไอ้เหี้ยมันทีเดียวเหมือนกันไม่ใช่ทีเดียวดิหมายถึงว่ามันชุบนะเลดอะเลดมันชุบเลดมันชุบเลดฟินิชกู
นัดเดียวนัดเดียวนี่โก้ตัวเดียวทีเดียว
กูบอกแล้วอันดับไม่เกิน15หรอก
แขนสั้นเลย
20ด้วยซ้ำอ่ะ
เมื่อกี้แขนสั้นนะ
ดูดิกูยิงไป 131อ่ะไอ้เหี้ยขาด19 damage อ่ะถามจริง
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงเท่าไหร่180
มึงไม่ตายสักตัวเลย
ตายแล้วตัวนึงมันล้มตัวนึงนี้ไอเลดแม่งก็เกือบล้มแล้วไอ้สัสไม่มีปืนด้วยมันเอาหมัดต่อยกูตาย
ไอ้เหี้ยกู เปิดมา30 30 Repeater ไอ้เหี้ยปืนอย่างกาก
เอ้าปืนโหด
ทำมายิงระยะใกล้ DS ปืนกลน่ะ
ได้มันก็นัดละ45นะเว้ยมันก็ออกจะแรง
ปืนกลแพ้คือมึงลบเกมทิ้งไปเลย